ที่วัด บ้านฟ้านะครับ ครับ เป็น พญานาคเจ็ดเศียรขนาดใหญ่นะครับ ที่เขาแกะสลักเสร็จแล้ว ที่อยู่ฝั่ง ด้านหน้าของวัดภูมันฟ้านะครับนี่ครับดูลวดลายครับ สวยมากเลยครับ ส่วนเศียรอื่นก็ กำลังแกะอยู่ครับ เนี่ยทางเข้าด้านหน้า ของวัดภูมันฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปติดต่อขอ ถ่ายวิดีโอก่อนนะครับ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดยังไงเดี๋ยวเราจะ พามาชมกันอีกทีนะครับ